อ่ะสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ พวกเรา
อ่ะแนะนำตัวเลยครับจากทีละคนฝั่งนี้
สวัสดีค่ะพิมพ์ BiBBiB ค่ะ
สวัสดีค่ะ วินนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะแบมนะคะ
สวัสดีค่ะปายค่ะ
สวัสดีค่ะโยกค่ะ อ่ะเอื้อมเอื้อม
สวัสดีค่ะแม็กกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะอุ๊ยหัวใจมิวสิกค่ะ
แต่มีกิมมิคมีอุ๊บด้วยแล้วส่งหัวใจให้ครับผมอ่ะพวกเราคือรวมตัวอะไรกันมาเป็นยังไงครับผม
อ่า ก็พวกเรานะคะก็ถือว่าเป็นศิลปินฝึกหัดของค่าย BiBBiB Music ค่ะก็คือเราได้รับการคัดเลือกมาจากการออดิชั่นค่ะ
อืม
ผ่านทางค่ายที่เปิดออดิชั่นเมื่อประมาณต้นปีนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมออดิชั่นกันมาจากที่ไหนอะไรยังไงกันบ้างครับผม
ก็จริงๆมีหลายคนมา ของพี่มิวอย่างนี้ก็จากต่างจังหวัดเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องคัดเลือกกันมาทั้งหมดจากมากี่คนจะมาเป็นกี่คนครับ
เออประมาณ1,000 คนป่ะคะ
อ๋อ
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะพี่เขาหลอกเราหรือเปล่าคะ1,000คน ค่ะค่ะ
พันค่ะใบสมัคร1,000
เออเขาต้องคัดเลือกจากความสามารถอะไรกันมาบ้าง
ใช่ค่ะ
ก็มี
อะไรเอ่ย
อ๋อ <laughs> ค่ะก็จริง จริงๆแล้วนะคะคิดว่าค่ายเลือกเราจาก character ของแต่ละคนมากกว่าค่ะคือพวกเราเนี่ยไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบค่ะแบบว่า
อ่า
อาจจะขาดอย่างเช่นขานู่นขานี่บ้างแต่ว่าทุกคนเนี่ยมี เอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะอย่างเช่นพิมพ์อย่างนี้ก็จะแรปเก่งอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าพอเข้ามาในค่ายเราก็ต้องฝึกกันไปค่ะ
อ่าต้องมาฝึกฝนอะไรกันอีกบ้างครับเช่นอะไรบ้าง
ค่ะก็มีทั้งร้องเต้น acting เลยนะคะแล้วหนูเนี่ยมาจากศูนย์เลยค่ะการเต้น
เออ
ก็ตอนแรกขยับตัวไม่ได้เลยนะคะพี่ก็ฝึกมาได้จนถึงเท่านี้ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังเต้นผิดอยู่ค่ะต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะที่หนูแบบเต้นผิดแล้วเขาก็ไม่เคยโกรธหนูเลย แบบน่ารักมากแล้วทุกคนเต้นเก่งกันมากค่ะหนูก็พยายามอยู่นะคะพี่ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ
อ่ะเริ่มจากศูนย์เริ่มจากศูนย์มาเลยตอนนี้เต็ม10ได้เท่าไหร่แล้วครับ
เออคือหนูอะให้ร้อยตลอดอยู่แล้วค่ะพี่แต่ว่ามันก็ยังไม่เท่าเพื่อนไงค่ะตอนนี้เต้นก็ยังไม่พร้อมเพื่อนเลยค่ะ
เออ เออ
แต่ว่าเพื่อนช่วยหนูเยอะมากค่ะ
ต้องบอกว่า ของเรา6 คนเอ๊ะ7คนนี้เราจะมีซิงเกิลอะไรยังไงกันมาบ้าง
อ่า
เตรียมตัวกันถึงไหนแล้วครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยพวกเรามี trainee ทั้งหมด 12 คนนะคะใช่ค่ะ
12 คนโอเค
แต่ว่าวันนี้พวกเราก็มาเป็นตัวแทนของเพื่อนๆค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลแรกออกไปเลยก็คือซิงเกิล Lipstick นั่นเองค่ะ พี่ๆได้ฟังกันหรือยังคะ
อ่า
ดีมากเลยค่ะ ดีมาก
เอ๊ะมันเป็นยังไงนะซิงเกิลลิปสติกจะเป็นยังไง
hard sell เลยค่ะ
ร้องนิดนึงร้องนิดนึงร้องนิดนึง
นะ
นิดนึงสักนิดไหม
มันนั่งร้องนิดนึงแหละ
เออเออ
เป็น killing part ของเพลงนี้เลยนะคะ
ครับผม
มามามาทูมาทาหยิบลิปสติกมาแต่งเติมให้โลกของเธอเปลี่ยนไป วันที่เธอไม่สดใส แต่เธอต้องไม่หยุดสวย
มา
แบบนี้แบบนี้ใช่ไหมแบบนี้เออแล้วเพลงนี้เราฝึกซ้อมอะไรกันขนาดไหนหนักขนาดไหนครับ
ติดลมเลยค่ะติดลมใช่ค่ะ อืม
อ่า
ก็จริงๆ พวกเราพอผ่านการออดิชั่นมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มีการ
ครับ
train ทั้งร้อง เต้นบุคลิกภาพ การแสดงทุกอย่างเพื่อเตรียมความพร้อมล่วงหน้ากันทีเดียวนะคะ
อืม
แล้วก็พอจะเตรียมตัวที่จะถ่าย MV ก็มีการซ้อมเต้นกันทุ่มเทกันให้มากๆนะคะรวมถึงการเรียนร้องเพลงเพื่อที่จะไปอัดเสียงอัดเพลงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมสังเกตเห็นชุดที่เราแต่งกันมาแต่ว่าจะมีอยู่สองสามคนที่มีถุงมือ
อ่า
อ่ามีความพิเศษยังไงหรือเปล่าครับ เปล่าไม่มี
ไม่มีไม่มีค่ะ ค่ะ
เราเป็นคู่กันไง
อ๋อใช่ค่ะเราเป็นคู่ที่ขาดหายค่ะ
เออ
แต่อันนี้คือขี้นะคะ
ค่ะ
ของเราอีกข้างหนึ่งหาย
อ๋ออีกข้างหนึ่งให้กับคนนี้แล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ใส่
อ๋อค่ะ
อ่ะเราฝึกซ้อมกันมาหนักขนาดไหนบ้าง
เชิญคุณมิวสิกได้ไหมคะ
เออค่ะคือพวกเราเนี่ยก็แบบว่าฝึกซ้อมกันมาอย่างค่อนข้างหนักหน่วงอยู่ค่ะแต่ จะแบบว่าเอ้ยโอ้ยลิ้นพันกันขอโทษนะคะคือแบบว่าแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีแบบเวลาไม่ตรงกันบ้างค่ะแต่ยังไงเราก็แบบหาเวลามาเจอกันอยู่แล้วก็ซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นอะไรอย่างนี้เหมือนแบบ girl group ไอดอลทั่วไปเลยแต่ว่ามันจะมีความพิเศษคือแบบเรามีความเป็นครอบครัวชอบช่วยเหลือกันอะไรอย่างนี้ใครไม่ได้ตรงไหนเราก็แบบพร้อมชาร์จช่วยเหลือเพื่อนตลอดอะไรอย่างนี้เลย
สามัคคีเป็น family แบบนี้
จริงเป็น family
โอ้เอาเพลงปล่อยมาแล้วเนาะเป็นไงบ้าง feedback หรือกระแสตอบรับที่เราได้รับกลับมา
ไหน
รับไปมาแล้วแต่ถือให้
ไม่ค่ะก็ช่วยกันพูด ไหนคุณหยกเล่าสิคะ
ก็ ที่เอ๊ะขอใหม่นะคะอ๋อที่ผ่านมาคือเราได้มี stage แรกกันแล้วใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็มีแบบคนมาขอถ่ายรูปก็รู้สึกดีใจค่ะ
แล้วตอนนี้หลายๆคนก็เป็นที่รู้จักกับคนอื่นๆแล้วมีแฟนคลับมาตามถ่ายรูปเราด้วย
ค่ะ อุ้ยแอบมีนิดนึงนะคะ
ขอนิดนึงได้ไหมคะขอนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
คือว่ามี fancam หนูปล่อยออกมาใน YouTube ใช่ไหมคะ หนูช็อกไปเลยค่ะ หนูไม่คิดว่าจะมีใครชอบหนู <laughs> ค่ะ
ก็ใจเต้นตุบๆเลยนะคะก็คือใจจะหล่นหาพี่มิวสิกอุ้ยรับใจหน่อย
เออ
อืม <laughs> กินไฟไปเลยนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็ดีใจที่ทุกคนก็มีคนมาดูเราด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าพวกเราเนี่ยแสดงขึ้น stage เป็นวงแรกเลยค่ะก็แบบตื่นเต้นมากๆแล้วก็ เป็นเวลาที่แบบช่วงเช้าด้วยแล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครมานะคะแต่ว่าก็ยังมีคนมาค่ะก็ดีใจมาก <laughs> ไม่มีใครมาแต่ยังมีคนมาดีใจค่ะ
เออ
ตื่นเต้นมากๆ
บอกแล้วอ่ะแล้วได้รับคำชื่นชมยังไงกันมาบ้างหลังจากที่เราได้ปล่อยเพลงออกมาแล้วก็ได้มีการชื่นชมเราด้วย
ก็ ส่วนใหญ่จะบอกว่า MV เราน่ารักมากแล้วก็เพลงแบบความหมายดีน่ารักเพราะว่าเป็นเพลงที่แบบให้กำลังใจทุกเพศค่ะแล้วก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้ตัวเองด้วยค่ะ
อ่า เออครับผม อ่ะให้ฝากดีกว่าสำหรับติดตามผลงานเพลงของเราได้ในช่องทางไหนและรับชมยังไงกันได้บ้างครับผม
อ่า
ค่ะก็สำหรับ เอ้ยเพลงของพวกเรานะคะชื่อว่าเพลง Lipstick ค่ะ BiBBiBTrainee นะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะก็
เออ
ของเราเนี่ยก็จะมีสตรีมมิ่งทาง Spotify แล้วก็ JOOX แล้วนะคะล่าสุดเข้า JOOX แล้วนะคะทุกคนแบบเฮ้ยมันก็แอบปังนิดนึงแล้วก็มีทางไหนอีกคะพี่ปาย
จะมี Amazon Music Deezer Tidal ด้วยนะคะ แล้วก็ไปติดตาม MV ได้ทาง YouTube เลยค่ะอ๋ออย่าลืมนะคะ ไปติดตามพวกเราได้ทาง Facebook BiBBiB Music นะคะ BIB BIB Music ค่ะ
อ่ะก่อนจากกันทิ้งท้ายหน่อยร้องเพลงเรามาอีกทีนึง
ได้เลยค่ะ โอเค มามามาทูมาทาหยิบลิปสติกมาแต่งเติมให้โลกของเธอเปลี่ยนไป วันที่เธอไม่สดใส แต่เธอต้องไม่หยุดสวย มามามาทูมาทาปัดแก้มกรีดตาทาปากให้เธอเธอตั้งใจให้ฉันช่วย เปลี่ยนโลกทั้งใบให้ดูสดสวย ด้วยรอยยิ้มของเธอ
เอ
ขอบคุณค่ะ
๊ แค่ข่าวสดขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ